ตกเป็นเหยื่อของการเมืองนี่มันเป็นยังไงนะคะท่านถูกกระทำอย่างมากมายท่านไปเมืองนอกของท่านดีๆแท้ๆนะคะจะไปพูดนะคะจะไปสปีชหรือว่าจะไปให้ให้แบบปาฐกถานะคะที่ ยู เอ็น นะวันนั้นน่ะ แต่กลับนะคะกลับกลายเป็นว่าท่านไปปั๊บท่านโดนยึดอำนาจและท่านไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลยนะคะ อย่างนี้นะคะวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ยังตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะคะจัดการท่านเพียบเลยนะคะจัดการยึดทรัพย์ท่านเองเจ้าเงินท่านนะคะแล้วก็แบบท่านก็บอกว่าท่านขอเปลี่ยนได้ไหมชุดกรรมการชุดนี้แบบว่ามีความไม่เป็นกลางก็ไม่ได้นะคะเอาคนที่เกลียดมาตัดสินเราเนี่ยนะคะมันจะได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่เกิดขึ้นพี่น้องคงเข้าใจดีนะคะ ดังนั้นคนที่มาเป็นคนเสื้อแดงเมื่อเข้ามานะคะได้รู้ซึ้งนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในช่วงปีสี่เก้าหลังจากสิบเก้ากันยายนสี่เก้าเป็นต้นมานะคะเขาก็เริ่มเข้าใจจากที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนายกทักษิณแต่ก็เริ่มเห็นใจมีความเห็นใจแล้วก็เลยรักนายกทักษิณนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าขณะนี้ยังมีพี่น้องคนอื่นที่เขาต้องการความเป็นธรรมที่เขาต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะเริ่มเข้ามาเป็นคนเสื้อแดงมากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะพูดได้ว่านะคะคนเสื้อแดง การที่แกนนำไปบางคนนะคะไปพูดว่าที่มาเป็นรัฐบาลในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะคนเสื้อแดงนะคะขอขอเช็คนะคะขอเช็คคำคำพูดนี้นะคะว่าท่านเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีคนเสื้อแดงในวันนั้นนะคะสิบเก้าพฤษภานะที่มีการตายเกิดขึ้นนะคะจริงๆตายกันมานานแล้วนะ ถ้าไม่มีวันนั้นถ้าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงขนาดนั้นในวันนั้น จะมีการยุบสภาไหม ใช่ไหมคะ คงจะไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามค่ะถ้าเรามองแล้วมองอีกนะคะเราก็จะเห็นภาพเลยว่าการที่ได้มีการเลือกตั้งใหม่ เกิดขึ้นเพราะคนเสื้อแดงจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเคลียร์กับแกนนำคนที่ว่านะคะ อาจจะมีเป็นกลุ่มนะคะแต่ไม่กี่คน ที่เขายังเข้าใจผิดอยู่เขาอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าที่เขามีมานั่งอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะเขาได้ลืมคนเสื้อแดงไปหรือยัง แต่ถึงลืมคนเสื้อแดงกลัวไหมคะลืมแล้วเรากลัวไหม ไม่กลัวเพราะว่าเรากำลังมีขบวนการประชาชนค่ะ เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะแต่พี่น้องต้องไม่ลืมว่านะคะปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะไม่ได้มีเฉพาะเรื่องบางเรื่องเรื่องเดียวเท่านั้นไม่ใช่ เรามีหลายเรื่องที่เราจะต้องพยายามนะคะนำความนำพาความเป็นธรรมกลับคืนสู่สังคมให้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองนะคะโดยการนิรโทษกรรม หรือไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องว่าเมื่อไหร่ปปชจะทำคดีปรสให้เสร็จสักทีหรือคดีอื่นๆอีกมากมายนะคะเช่นคดีที่นายนายหม่อมเอ๋อนะคะโดนเรื่องหลายเรื่องนะคะที่อยู่ที่ปปชนี้นะคะขณะนี้ยังไม่ชี้มูลเนี่ยนะ ทำไมไม่รีบทำให้เสร็จเรียบร้อยต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะต้องออกมาดูหรือแม้แต่พี่น้องของเราที่จังหวัดระยองค่ะนะคะที่เขารับความไม่เป็นธรรมถูกไล่ออกจากงานพี่น้องก็ต้องออกมาช่วยดูแลเพราะว่านะคะรัฐบาลพูดแล้วนะคะเขาบางครั้งไม่สามารถจะมาทำอะไรได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อไหร่ที่มีเสียงของพี่น้องออกมา รัฐบาลเขาสามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้เต็มที่โดยที่ว่าเขามองว่านะคะประชาชนต้องการให้ทำแบบนี้เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างที่ว่าต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องนะคะอาจารย์ตุ้มชื่นชมมากๆนะคะที่เห็นพี่น้องมากมายในวันนี้นะคะขอให้เราจับมือกันให้แน่นนะคะคนเสื้อแดงต้องไม่ทิ้งกันค่ะ อย่าทิ้งกันนะคะ รักกันไว้มากๆแล้วก็อาจารย์ตุ้มหวังว่านะคะโอกาสหน้านะคะถ้ามีการจัดงานอีกนะคะจะจะมาพูดให้พี่น้องฟังอีกนะคะในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่ฟังอาจารย์ตุ้มแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าที่ไหนก็ตามคนเสื้อแดงยังต้องเป็นหูเป็นตานะคะไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพมหานครนะคะหรือว่าที่จังหวัดของท่านถ้ามีเนี่ยนะคะไม่ว่าเขตไหนก็ตามถ้ามีอะไรต้องเลือกตั้งเนี่ยนะ พี่น้องคนเสื้อแดงต้องเป็นตำรวจค่ะคอยตรวจสอบนะคะถึงความโปร่งใสและเป็นธรรมความสุจริตนะคะเราจะมองว่าทุกอย่างไหนมันเป็นเป็นรัฐบาลของเราแล้วทุกอย่างสบายมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะอย่าลืมว่ามีการฝังรากไว้เยอะนะคะไอ้คนที่มันหลงอมาตนะคะฝังไว้เยอะมากกว่าเราจะถอดถอนออกไปได้หรือว่ากว่าเราจะโยกย้ายได้ก็แสนลำบากขณะนี้นะคะเราต้องทำวิธีเดียวค่ะคือให้เขารู้ว่าพวกเราสายตาของพวกเราทุกคู่จดจ้องอยู่นะคะว่าเองอย่าทำผิดนะเว้ยข้าจ้องอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็อย่างเคยค่ะว่าต้องทำในหน้าที่ของเราต่อไปอย่าทิ้งกระบวนการของเราเป็นอันขาดค่ะ ประเทศไทยจะได้ประชาธิปไตยก็เพราะประชาชนค่ะนะคะขอฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับ อาจารย์สุดสวย <laughs> นะครับ อาจารย์สุดสงวนนะครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ตุ้มบอกว่า พูดผิดพูดถูกเหมือนกันนะครับเมื่อพูดชื่อคนเนี่ยผมก็ ต้องกราบขออภัย นะเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เหมือนกันก็บางทีก็อาจจะเอาของอาจารย์มาด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> ลูกศิษย์ทางความคิด
คนอยู่แดนไกล
ครับ
บอกได้เขาเป็นคนดี ผู้ชายคนนี้เขาหรือที่